ที่วิ่งอยู่นิ่งๆ น้อยมาก คือถ้ามันแตกยาวเนี่ยบางทีสะพานกลางมันไม่มีเลยเนี่ย
ไม่มีปฏิหารย์เลย
เนี่ยมันมาถึงนี่เลยเพราะมันจะไม่มีรอยเลยเนี่ยถ้าไฟจากซ้ายขวาวิ่งหากันไม่ถึง มันขาดแล้วเซลล์ตรงนี้มันต่อไม่ได้เนี่ยถ้าเราต่อมันต้อง เจาะต่อตรงนี้จะลองต่อดูไหม เจาะต่ออย่างเงี้ยแต่ต่อยากเพราะว่า มันไม่ดีแบบนี้เยอะ จริงๆพอแล้ว6 แผ่นพอแล้วตอนนี้
มันบ่แม่นเขาคือไก่เขาไปสั่งร้าน30ตลบกูเฮ็ดจังไหนมันจะสิไปแบบนี้จังไหนมันสิไปแบบนี้ เขาคือไปอีก30ตลบแล้วเขาหัวก็คิดตลบเดียวนึง
รอยยับไม่ได้เลย มันห้ามเข้า
แต่การยาวนี่ไปซ้ายขวานี่มันเจอสะพานขาดไปไม่ได้ แต่ถ้าแตกแนวขวางนี่นะครับ
0.8
อันนี้ต่อได้
ได้นะ อยู่ประมาณนั้นแหละครับ 0.6 0.7 0.8 ไม่มีแผ่นไหนที่มาถึง1ฟุกจริงๆเจอที่แผ่นนี้ถึง1
อ๋อที่เขาผลิตมาใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ คือเขาคำนวณจากห้องแลบอะครับ อย่างโวลต์เหมือนกันโวลต์เขียนว่า60ถึง64โวลต์
ถึงใช่ไหม60ถึง64อาจจะไม่ถึง64ไหม
นั่นแหละครับ
ครับผม
มันก็ เรามาวัดบางทีก็61 58อยู่ช่วงเนี้ยคือตั้งแต่50ถึง60อะอยู่ช่วงนี้ เกินก็61นะ
ครับผม
ขับรถในเขตเทศบาลไม่มีเปียกฝน
นั่น ดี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 
เราเอาความร้อนจากโซลาร์เซลล์เหนือมา ส่องสว่างครับแต่แผ่นแตกนี่เราทำตู้อบนะครับเพราะว่าตากแดดแล้วมันร้อนมากมันเป็นสีดำนะ
ไม่ใช่ตัวนี้ต้อง
แตกที่ซ่อมไม่ได้เนี่ยเราจะไม่
อันนี้เอาบวกมานี่
แล้วมันจะร้อนนะเราไปตากแดดก็มี เพราะมันดำ
คือผมพยายามที่จะว่าจะเอา กระบะ liner มาทำเป็นตู้อบ เนี่ยมันจะทำได้ไหมอาจารย์ กระบะ liner ไอ้ที่ตรงที่ดำๆครับ ดูดแสงแต่ว่าผม
ต่อแบบไหนครับอย่างนี้ต่อ
แกสุดเลยครับ
ไม่ต้องมีลมช่วยด้วย
ต้องมีลมช่วยดูด
ไม่ใช่ดูดออกนะ
หมุนเวียน
คือเหมือนกับปั่นอากาศให้มันสัมผัสกับความร้อนน่ะ
นายกนึกภาพไหมที่เตาเวฟที่เขาย่างสเต็ก
มันจะมีพัดลมเลย
พัดลมอยู่ข้างบน และที่นี่ไอ้พวกไอ้เขาเรียกขดลวดไอ้ที่แบบไอ้
แมกนีตอน
ข้างล่างใช่ไหมตอนนี้ลมมันจะเป่าลงไปข้างล่างแล้วเนื้อสเต็กมันจะพองตัวขึ้นมา
ไม่ฮะผมนึกว่าเอามาแค่เพราะว่าผมเอาไก่มาเป็นตัวแล้วผมแผ่วางไว้นี่คือข้างล่างคือ
กระจก
ข้างล่างคือกระบะไลเนอร์ ไก่ย่างไก่แล้วก็ผมเอากระจกปิดข้างบน แล้วผมพยายามที่จะปิด
เอาถ้าอยากให้มันร้อนกว่านี้นะครับเอากระจกเงานะมาทำเป็นฉากไว้อีก
ครับ
ฉากบนกระจกนะครับ
ครับ
อย่างบนกระจกอย่างนี้
ให้มันเป็นตัว V เป็นอะไรใช่ไหม
ใช่ตัว
ครับ
นี่เราเอากระจกแก้วปิดตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
แล้วทำเป็นตัว V ไปเงี้ย V 60 องศานะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นกระบะไลเนอร์เป็นกล่องก็ได้นะครับ
ไอ้สายไฟตัวนี้เนี่ยจะต่อยังไงครับเนี่ย
เดี๋ยวเอาสายบาเพชรจัดสายหน่อยจัดสาย
ครับ
จัดสายหน่อย
เดี๋ยวจะได้ต่อ
เอาวางแห้งมันจะแตก
ทำไปแล้ว ที่บอก
เอาไปล็อก
เดี๋ยวครับเอาปล่อยมา
เทปด้วย
โอเค
ต่อสายนี่ต่อง่ายครับง่ายง่ายมากครับ ง่าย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 กว่าขอตังค์เมียอีกครับ ต่อขนาดครับ ต่อโซล่าง่ายกว่าขอตังค์เมียใช้ครับบอกไว้ก่อน
โอ้ต่อโซล่า
2.5 หรือ 1.5
แต่ยิ่งมากแผ่นกระแสยิ่งเยอะ
นี่สายใหญ่สายใหญ่
โอ้ช็อตแล้วเว้ย
นั่น
ช็อตเร็วเลยวะ
รูปเนี่ยถ่ายไว้นี้
นี่
เอ้ยแน่เลยเนี่ย
เวลาพันเทปพันสายไฟนะครับต้องใช้คัตเตอร์ตัดเทปนะครับอย่าใช้มือดึงเทปนะครับเพราะเดี๋ยวจะไปเผลอดึงกระชากสายหลุดนะครับ
อันนี้คือลบ
หลุดแล้วต่อยากอีก
มาหลายๆคนบ่ได้ผู้เดียว
นะใช้คัตเตอร์ตัดเทปพันสายนะครับเดี๋ยวเทปพันสายไปพัน ขั้วบวกก็ไม่มีแถบนะครับขั้วลบก็15 17
ยกไปเบิดนี่ก็ได้บ่ได้หนักเท่าใดดอกยุคคนอยู่นี่จังเศร้าคน คนอยู่นี่มันหลายกว่าเศร้าคนนี้นี่
มันจะไปแก้ยาก
ได้ยก
3 แอมป์ที่
มือเดียวนึงเนี่ยนี่
ได้อยู่
ไปแค่หลังบ่อขยะ
ให้เห็นกันเลยว่าเราใช้แดดมาสูบน้ำได้นะครับ ไม่ต้องงอ
เตรียม
ไม่ต้องงอน้ำมัน
เตรียมรถมาถ่าใส่รถมันบ่
ไม่ต้องงอพลังงานจากแหล่งอื่น
ซูโม่
แดงใส่แดงดำใส่ดำเลยบ่
ครับ
เราถูกยังเทปพันยังพันเทปยัง
ทันหมดแล้วครับ ทันทุกจุดทุกช็อตเลย
มันยังบ่ได้เข้าห่มยังบ่มีเสียเปรียบได้เปรียบ อันนี้สิบ่ได้เอาเข็มหมุดบ่มา นี่แหละลมมันเข้านี่
ไม่เป็นไร แต่ว่าสามที่ผมอยู่สองเท่าได้พอดี ถ้าสมมติเราผมเอาอีกชุดหนึ่งตักสามลูก เป็นสามด้วยกัน
ถ้าอาจารย์ ต่อไปถ้าที่อื่นจะอบรมนะผมจะเสนอให้อาจารย์เอาไปสัก40
ตอนนี้เรามา20นะ
ไม่ถ้าตอนที่ต่อแบบนี้เนี่ยถ้าผมอยากซื้อผมก็จะซื้อแบบนี้แล้วเนี่ยเอาแค่ เพราะว่าผมทำได้กับมือว่าคือ6แค่นั้นเอง
เออ
ถ้าทำไปก็กลัวไม่ตรงสเปคอีก
ซื้อกลับไปเลย ซื้อยกชุดไปเลย
สั่งเลยครับสั่งเลยเดี๋ยวได้สั่ง
ก็จะซื้ออย่างนี้เลยเหรอแล้วก็จะเอาไปไว้ที่บ้านเลยอย่างนี้นะ
ได้เลยได้เลย
ฮะ
มื่อนี้เอา
ผมว่า
บ่เอาหลายเอาจัก40,000
นายกทำฟ้าผ่าหน่อย
กระพริบแล้วกระพริบแล้วกระพริบแล้วโดดใส่กันแล้ว
เอาไฟกระแสไฟที่มันเข้ามา
นั่นนั่นนั่นโดดใส่กันแล้ว
นึกว่ามันจะแตกเปี้ยง
ฟ้าแลบฟ้าแลบ
นึกว่ามันจะแตกเปี้ยงไม่ใช่เหรอ
ฟ้าแลบ ออกได้ไหม
เดี๋ยวอาจารย์ครับ
ใช้ตู้เชื่อมได้ครับ
ทำตู้เชื่อมได้เลยเหรอครับอย่างนี้
ได้ใส่สัก20 แผ่นกับตู้เชื่อมได้นะ
อ๋อ 20 แผ่น
20 แผ่น
<laughs> ตอนนี้มัน6 แผ่นเอง ผมนึกว่าตอนนี้ที่ออกได้
และ
อีก16 แผ่น
เนี่ย
โอ้นี่ไง
มี6 แผ่น14
ไฟ
แรงบอก
แผ่น
เอามาลองจับดูก็ได้ครับ
เอาลอง
โอ้ยไม่นองแห้ง
หากินข้อคนนั้นมาสั่ง
<laughs>
ผู้จอบสิจัดกระจอบอยู่
เออนั่นน่ะ เออบ้า เอาเข้าไปจ่อๆแล้วยังดึงออกมันยังแลน
ดึงให้มันแยกออกมา
เอาไปมันติดกันแล้วยังดึงออก
จ่อๆก่อนแล้วดึง
อื
นิ่งๆแค่นี้ไม่ต้องมีวงจรอะไรเลย
ม
ลงเลย ถอดกัน อันนี้ก็ขั้วลบ
สายดำ
ร้อนเลย นี่ขั้วบวกครับ อันนี้ลบ
ดำ
สีดำลบใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย
ใช่สีดำลบ สีดำลบครับ
ครับ
ก็ผมเป็นคนต่อเอง
เดี๋ยวมิเตอร์มาครับมิเตอร์มาจะวัดแอมป์ให้ดูว่ามันเข้ามันชาร์จแล้ว
มิเตอร์ครับมิเตอร์ อาจารย์ครับมิเตอร์ครับ
เอาหนูมิเตอร์มาได้เขาลองเพลง
ครับโปรโมเตอร์อยู่ข้างหลังอาจารย์ครับโปรโมเตอร์
จับมวยครับ เดี๋ยว ดูนะ อันนี้จะวัดว่าแอมป์มันไหลเท่าไหร่นะต้องเวลาวัดแอมป์ต้องวัดอนุกรมนะครับ
อันนี้ต้อง
อนุกรมอันนี้คือขั้วบวกเขาต่อขั้วบวกของมิเตอร์นะครับ คิดว่าน่าจะ 2-3 แอมป์นี่ 2.7 เนี่ย อันนี้คือตัวที่ไม่ได้ต่อสายอ่ะ
หมุนแล้ว
นี่ต่อตรงไม่เกี่ยวกับแบตนะ
ไม่เกี่ยว
เอาถอดดีกว่าเดี๋ยวจะหาว่าเล่นกลนะถอด ก็คือต่อตรงได้เลย6 แผ่นเนี่ย ต่อตรง นี่แหละ เอาไปจุ่มน้ำดิมีน้ำไหมยัง
ยังครับ
น้ำไม่มี
ไม่เป็นไรเขารู้เราหมดแล้วยังไงก็ต้องขึ้นอยู่แล้ว
ชาร์จชาร์จ อย่าไปมีสวิตช์ระหว่างสายโซล่ามาถึงนี้นะครับเพราะมีแล้วยุ่งเพราะว่าเคยใส่ไปแล้วบางคนไปเผลอปิด แล้วไม่ชาร์จ ตอนนี้ชาร์จ2เกือบ3แอมป์3แอมป์ที่36โวลต์เนี่ยก็ประมาณ100วัตต์นะครับตอนนี้
100 100 200 270วัตต์
ครับ
ก็แบตเตอรี่
เอา36คูณด้วย3เนี่ย ครับวัตต์ก็จะออกมาเป็น100วัตต์แล้วตอนนี้เหลือเฟือเลยนะ
แล้วทีนี้
นี่เอานีออนมาเปิดเลยเอานีออนมาเสียบเลย
มันใช่ได้เหรอ เอา
เดี๋ยวนะ
ถูกด้านไหมพี่
ด้านไหน ฉีดแรงๆนะฉีดในนี่เอาใครไม่เชื่อว่าแรงก็ลองเอาไปอุดรูดูนะครับ เอามือไปจับทางออกได้ลองไปจับดูครับ จับดูมันแรงไหมคุณดู
อีกไหม นี่ละของจริงครับ
ฉีดขึ้นฟ้าฉีดใส่นายกดิ
ผมเป็นยังครับฉีดได้ผมบ่ว่ายัง
เอาอันฉีดเลยฉีดเลยเดี๋ยวฉีด
อ่ะฉีดมาเลย
ฉีดขึ้นฟ้าดูฉีดขึ้นฟ้าดูแรงๆเลย ไม่เป็นไรฉีดให้หมดไปเลยฉีดแรงๆบีบหัวบีบสายดิ
ฉีดกับหลังมาได้หรอถ้าฉีดกับหลังได้ใช่เนี่ย
เนี่ยโซล่ามันโดนน้ำได้ไม่เป็นไรฉีดได้เลย
โอ้เย็นเย็นเย็น
ไล่ดับไล่ดับไล่ดับ
เอา ทั้งพี่ผู้หนึ่งเนี่ยมีผู้หนึ่ง เนี่ยใช้ตัวนี้พอแล้วพักกัน ยกขึ้น
ไปเลยยางน้ำยางน้ำ
ยักไปพันไป
นี่โอ้
เอานี่เลยเหรอ
จะต้องหมุนตรงนี้ ถ้าหันไปนี้เป็นเคาน์เตอร์คล็อกแต่ถ้าหันแบบนี้เป็นคล็อกไว้ จะหมุนซ้ายหมุนขวาทีนี้ว่า ถ้าหมุนตามลูกศรก็คือดูด แต่ถ้าเมื่อไหร่ reverse สายบวกลบเข้าไปปั๊บมันจะหมุนกลับ
ยกแผงโซล่านี่ทั้งชุดนี้ยังไม่เคยมีใครยกกันนะครับ ประเทศไทยไม่เคยมีใครยกเลย ไม่ธรรมดาครับยกไปเลยครับ ระวังให้ดีนะครับแตกก็แตกยกนี้เลยนะ
ยาวเลยผ่าน
เอาไม้มาใส่
จับจับจับผู้ละมุมเลยเนาะ
พยุงเอาพยุงเอาพยุงเอาฮะได้อยู่
เอาครับครับรถเสือแดงครับรถเสือแดง เสือแดงครับรถเนี่ย
นี่เวลาสอนเด็กเราก็มีทีมสอนเยอะแล้วพอทีมไปสอนเด็ก ใช่ไหม วันไหนถ้ามาสอนเด็กนักเรียนนี่ต้องไปช่วยกันนะไปช่วยสอนลูกหลาน
เห็นสตาร์ทรถนะ
ปู่ตาทำ
เห็นคนยืนตากแดดเอาแบตเตอรี่มาเพิ่มมาสั่น จอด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  เพิ่นจะแบตเตอรี่ไปน้ำจอดตั้งก่อน เอาแบตเตอรี่ไปน้ำ เอาไว้ไปมันคำถึงสิบ่ได้เป็นจังซี่